อ้าวเฮ้ยมองไหม สวัสดีสวัสดี
นายเอาเกงไปใส่ไหม
ใส่ทำไม
คุณครับกด เอฟ ห้า ดูดิ
เอฟห้าเหรอ
แต่รูปตัวเองอ่ะ
เออคือ <laughs> ก็ดีนะ <laughs> ด่วนเลยด่วนเลย
อนาถเหลือเกิน
<laughs> ด่วนเลย ไปดีกว่าโอ้ย
อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับ อี ที เอส จี นะ
สวัสดีครับสวัสดี
เสี่ยวเสี่ยว
เดี๋ยวพ่อง
พ่อกูไม่ใช่พ่อมึงไอ้เหี้ย
<laughs> ไปดีกว่าไปเริ่มเริ่มเลย จุดรับ
อ่า
quest เริ่มต้น
ตอนนี้นะ
คลิกขวาเนี่ยคลิกขวาก็ได้ได้สมุด อะไรเนี่ยอ่านอ่านก่อนเดี๋ยวไม่เข้าใจ
เออ
นำสูตร MC-ETSG ไปให้ท่านผู้เฒ่า พิกัดท่านผู้เฒ่า x สี่สอง f สาม วิธีหาท่านผู้เฒ่าว่าไปเมืองหลวงท่านผู้เฒ่าจะอยู่บ้านไม้บ้านไม้ บ้านไม้
บ้านไม้มีกี่หลังวะเนี่ยดูดิในอยู่ในเมืองหลวง
<laughs> บ้านไม้
ส่องดูดิหนึ่งสอง
ให้ดูให้ดูพิกัดแล้วตามพิกัดไปทันนั้น
สาม
อ๋อ
มันอยู่
นำสูตรให้ท่านผู้เฒ่า
ทำไมไม่แบบ
เอาเอาสมุดนี้ไปให้ท่านผู้เฒ่าได้รับหนึ่งร้อยอี
ว่า มึงบอกไม่ละเอียดนะเนี่ยมึงบอกไม่ละเอียดนะเนี่ยถ้าเกิดมึงบอกละเอียดดิเห็นเลยนะยืนอยู่อย่างเงี้ยเห็นนะเนี่ย
ที รับ quest
ไป
อ๋อทำได้ครั้งเดียว quest นี้ นี่บ้านไม้นี่เจอได้นะ มีหลังเดียว
หลังเนี้ยวหาอะไรมึง
<laughs> มีหลังเดียว
ข้างข้างแบงค์ดิ
โอ้โหทางลง เดินเดิน
ผมลงแบบ hardcore แล้วกันกระโดดลง
แจกแตงโม รับดาบสงกรานต์ ไหนเอาดาบสงกรานต์ส่งมาดิเอ้ยได้แล้วโอ้โหนึกว่าไม่ได้ นี่ก็ แจกแตงโมประจำวัน
ประจำวันไม่ใช่วันของไอ้ทุกวันของ
วันวันวันไหมครับ
ปกตินะวันใน วันที่ไมค์คราฟนะ
<laughs> วันไหมครับ
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นตอนไหนก็รับได้แล้วหนึ่งครั้งอ่ะ
เออ แล้วก็แจกไปทุกห้าทีบางคนก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยไม่อยู่ยืนเฉยๆปั๊ม <laughs> อะไรป้ายเต็มเลย
คุณอยู่ไหนเนี่ย
อืม คลิกขวาซื้ออ๋อ เออ หาเงินวอเตอร์
ผมลง ผมลงอย่าง hardcore ลงมาน่ะมารอแล้วน่ะ
เลือตาเงิน ไม่ได้ไปหาท่านผู้เฒ่าส่ง quest ส่ง quest เมืองหลวง ป่ะเมืองหลวงละ จำไม่ได้ว่ะอยู่ไหนวะเนี่ย ผู้เฒ่า X กด เอฟ สาม ท่านผู้เฒ่าสี่ตองสองเนี่ยบ้านไม้ที่เจอข้างบน
เออแล้วคุณคุณท็อปมึงอยู่ไหนครับ
อ่าวิ่งไวก็กดกดแท็บ วิ่งไวถ้าคนไม่ได้ปรับปุ่มนะ
ผม อะไรผมผมไม่ได้ปรับปุ่มหรอกผมกดแซดอะ
<laughs> แล้วแต่คนจะปรับไงท่านผู้เฒ่าโอ้โหหันหน้าไม่ดีท่านผู้เฒ่า
นอนรอ นอนรอนาน
เฒ่าโอ้โห อ่ะส่ง quest ก่อน คลิกขวา ได้รับแล้วร้อย อี ที
อ่ะอ่าน quest ให้แน่ใจนะเดี๋ยวอย่าพลาดอีก
แล้วก็
เดี๋ยว fail ไม่รู้เลยนะ
<laughs> อ่าได้รับร้อย อี ที อ่ะอีกเงิน อี ที ก็เอาไปซื้อของในเมือง shop เท่านั้น เท่านั้นนะเมือง shop แต่ หาได้จาก ขายของ ตี monster
เฮ้ยเมาส์ผมค้างเฮ้ยเมาส์ผมค้างว่ะเฮ้ยเมาส์ค้างหายละหายละ
แล้วก็ทำ quest เออ สามสามอย่างเงิน อี ที บางคนไม่รู้แบงค์อยู่ไหนนะเนี่ยอยู่นี่เนี่ยเขียนตัวเบลเลอร์เนี่ย
เฮ้ย มี มีมีอีกวิธีหนึ่ง
เนี่ยนะแบงค์แบงค์
มีวิธีหาเงินจากเงินอีกเฮ้ยมีวิธีอีกวิธีหนึ่งเว้ย
อะไรอะ
ขอทานอะ
<laughs> ขอทาน
แอดแอดแอดมินขอเงินหน่อย
<laughs> อันนี้เหมือนโจรปล้นแอดมิน
ใช้อย่างกับเบ้
<laughs> สาปิดก่อน แล้วก็นี่ไงเงินอีทีขายของ ไอ้ปลูกปลูกผักปลูกผักเออปลูกผักตกปลา
ตอนนี้ขายอะไรอาหารป่ะ
ได้ตังค์ แล้วก็ขายแร่
เออ สร้างสรรค์ดีสร้างสรรค์ดี
ขายแร่ อ๋อขายแร่
นี่อะไรอะ
แล้วก็อะไรอีกเนี่ย
แลกเหรียญแลกเหรียญแลกแม่งเลย
แลกเหรียญ
แลกเก็บไว้ก่อน
<laughs> แลกเหรียญเดี๋ยวสอนคลิปหน้า มันมี quest อยู่ ก็ธนาคาร เหมือนกล่อง Enderman ฝากตรงไหนก็ได้มันก็ขึ้นเหมือนกัน
แต่มีหลายหน้าเนี่ยลองกดแท็บไปดูด้วย
อ่ะ
แต่แต่แต่ต้องเสียเงินค่าเพิ่มเปิดช่องนะ
นี่เปิดช่อง อืมเนี่ยใส่เนี่ยหนึ่งพัน อี ที ได้เปิดหนึ่งช่อง เออ แล้วมีอะไรอีก
อันนี้นายจอร์จจะไม่สนใจมันเลยจอนจัดอะ
หมดละ เดี๋ยวสนใจมัน quest หน้ามี quest หน้ามี ละก็ขอจบแค่นี้แหละเดี๋ยวมี quest หน้า อี พี สอง
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ